สวัสดีค่ะ แต่นะคะ วันนี้นะคะแต่จะมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเวอร์ซ่านะคะ ซึ่งตัวที่แต่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยตัวจอยฟูนะคะ เพราะใช้กับตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าแต่นะคะขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ชนท้ายกับรถยนต์นะคะ แล้วทำให้ตัวเองเกิด ขาหักนะคะ ขาซ้ายท่อนบนหักนะคะ และก็แขนศอกหลุดนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ วันที่แต่ผ่าตัดในคืนแรกนะคะ ออกมานะคะ แต่ก็ทานตัวนี้เลยนะคะหนึ่ง หนึ่งเม็ดนะคะ หลังจากที่ทานไปหนึ่งเม็ดนะคะ ตลอดทั้งคืนไม่มีอาการปวดแผลเลยนะคะแล้วไม่มีอาการปวดกระดูกเลย หลับสบายตลอดทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามานะคะ อาการปวดก็ยังไม่มีนะคะ แต่อาจจะตึงๆแผลนิดหน่อยเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาของการผ่าหลังผ่าตัดใช่ไหมคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ ในการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ไม่มีอาการปวดเลยแม้แต่นิดเดียว คนญาติคนข้างๆนะคะญาติผู้ป่วยเตียงข้างๆเขาก็ยังงงว่าทำไมแต่ไม่มีการร้องโอดโอยเจ็บปวดแผลเลยนะคะ ตัวนี้มันดีมากๆค่ะ มันทำให้เรา ลดอาการปวดได้ดี เพราะว่ามี FIR ด้วยอะค่ะ ซึ่ง FIR นี่เป็นส่วนผสมที่สุดยอดมากๆนะคะ ลิขสิทธิ์เดียวหนึ่งเดียวใน ประเทศไทยเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ก็ทานตัว Beyond ร่วมด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในการสมานแผลดีมากๆเลยนะคะ ใครหลายท่านนะคะอาจจะเห็นนะคะ แผลแต่นะคะ ซึ่งมันแห้งนะคะ แผลใหญ่และยาวมากนะคะ แผลน่ะแห้งเร็วมากนะคะ และไม่มีติดเชื้อเลยนะคะ อันนี้หมอและพยาบาลเขายังชมมาเลยเนาะว่าแผลเราสวยมาก นี่เลยค่ะ ทานสองตัวนี้เลยนะคะ ประทับใจมากๆที่สำคัญนะคะ นอกจากจะหายเร็วฟื้นตัวเร็วแล้วนะคะ ผิวพรรณยังเปล่งปลั่งอีกด้วยได้ของแถมเยอะเลยค่ะ สุขภาพแข็งแรงมากๆเลยค่ะ